ในโลกการตลาดยุคนี้เนี่ยโตเพียงลำพังอันตรายนะครับ แล้วก็อาจจะไม่พอแล้ว เพราะลูกค้าต้องการสิ่งใหม่ที่ชัดขึ้นเร็วขึ้น นอกจากนั้นคู่แข่งก็เกิดขึ้นตลอดเวลาครับ งบโฆษณาที่มีอยู่เองเนี่ยก็อาจจะไม่พอเสมอไปนะครับคำตอบหนึ่งที่หลายแบรนด์ใช้คือการร่วมมือกันของแบรนด์หรือ Co-Branding Co-Branding ไม่ใช่แค่การเอาโลโก้มาปะคู่กันหรือวางคู่กันนะครับ แต่ว่าคือการเอาจุดแข็งของสองแบรนด์มาสร้างคุณค่าใหม่ครับ ที่แบรนด์แบรนด์เดียวนั้นเนี่ยไม่สามารถเอามาสร้างได้ เช่นสินค้าใหม่ที่ตอบโจทย์มากขึ้น บริการที่ครอบคลุมมากขึ้น หรือแม้แต่ประสบการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นครับ คลิปที่ท่านดูอยู่นี้เนี่ยเป็นคลิปที่ co-brand กัน ระหว่างห้องเรียนผู้ประกอบการของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กับสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยทำให้องค์ความรู้ด้านการตลาดสมัยใหม่ สามารถส่งไปหาผู้ประกอบการจำนวนมากได้ผ่านแพลตฟอร์มของทั้งสององค์กร การสร้างคุณค่าใหม่ร่วมกันแบบนี้ จึงสร้าง Impact ให้กับสังคม ตรงความต้องการของทั้งสองแบรนด์ หัวใจของการทำ Co-Branding คือการเลือก partner ที่ใช่ ไม่ใช่แค่การหาเพื่อนเฉยๆ แต่ต้องใช่ในค่านิยม ใช่ในกลุ่มเป้าหมาย ใช่ในโอกาสทางธุรกิจ และถ้าค่านิยมต่างกัน กลุ่มลูกค้าก็ไม่เชื่อมกัน ไม่มีเป้าหมายร่วมกัน ผลลัพธ์ก็จะไม่เกิดนะครับ แบรนด์ระดับโลกที่ co-brand ได้ดีในช่วงที่ผ่านมา เช่น Prada อยากสร้างความรู้สึกที่ทันสมัยและ sporty มากขึ้น ก็ไป co-brand กับ Adidas Adidas เองก็อยากจะสร้างความหรูหราพรีเมียมมากขึ้น ก็เลยเกิด คอลเลกชัน Prada X Adidas การทำแบบนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าเชื่อมกันได้ คุณค่าเชื่อมกันได้ เป้าหมายดีๆก็เชื่อมกันได้ เมื่อได้คู่ที่ใช่ ขั้นตอนต่อไปคือการออกแบบเรื่องราวที่ดีร่วมกัน เพราะลูกค้าซื้อจากความรู้สึกและความหมาย การเล่าเรื่องเดียวกันให้คนเห็นภาพว่าทำไมถึงร่วมมือกัน จะทำให้แคมเปญมีพลังมากขึ้น ไปรษณีย์ไทยร่วมมือกับ เอส ซี จี พี หรือ เอส ซี จี Packaging ให้พี่ไปรทั่วประเทศเก็บกล่องกระดาษ กลับคืนมาแล้วให้ เอส ซี จี Packaging ช่วยตีเยื่อทำขึ้นมาเป็นเตียงสนาม มอบให้กับโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศในวันที่เกิดโควิด การทำแบบนี้พี่ไปรก็ได้ประโยชน์ เอส ซี จี พี ก็ได้ใช้คุณค่าที่ตัวเองมีอยู่ส่งต่อกลับคืนต่อสังคม แคมเปญแบบนี้มีพลังนะครับ และทำให้เห็นว่าในวันที่สังคมไทยลำบาก องค์กรใหญ่สององค์กรร่วมมือกันเพื่อขับเคลื่อนเมืองไทยมากขึ้นอย่างยั่งยืน แบบนี้พลังรุนแรง และได้รับรางวัลจากสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย ให้กลายเป็น Marketing Award of Thailand Co-Branding ที่ดียังช่วยให้แบรนด์เข้าไปในตลาดใหม่ได้โดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นะครับ สร้างภาพลักษณ์สดใหม่และลดความเสี่ยงเพราะแบ่งต้นทุนและทรัพยากรร่วมกัน ในแง่กลยุทธ์การตลาด เราสามารถใช้ความร่วมมือเพื่อขยายช่องทางการสื่อสาร เพิ่มการเข้าถึงแบบ cross promotion หรือการสร้างประสบการณ์ออฟไลน์ออนไลน์เชื่อมกัน เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบรนด์เรานั้นเนี่ยอยู่ทุกที่ในชีวิตของเขา ความสำเร็จของ Co-Branding วัดได้จากทั้งยอดขาย การเข้าถึงที่สำคัญคือการมีแบรนด์ Equity ที่แข็งแรงขึ้น ลูกค้าเชื่อมโยงกับเรารู้สึกดีกับเราคิดถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นได้มากขึ้นจากแบรนด์ของเรา นั่นคือการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว จะคู่กับใคร จะ co-brand กับใคร อย่าลืมวางแผนให้ชัดนะครับ ตั้งเป้าหมายร่วมกัน กำหนดบทบาทความรับผิดชอบให้ชัดเจนว่าใครทำอะไร วางแผนการสื่อสาร และกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จ เรื่องนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าการ co-brand ที่ดีต้องสร้างประโยชน์ให้กับทุกฝ่าย ทั้งแบรนด์ที่มา co กัน ลูกค้าของทั้งสองแบรนด์ และสังคม Co-branding จึงไม่ใช่แค่การโปรโมทร่วมกัน เอาโลโก้มาวางไว้ด้วยกันเฉยๆ แต่การสร้างโอกาสร่วมกันเป็นเรื่องสำคัญ การสร้างคุณค่าร่วมกันเป็นเรื่องสำคัญ ในวันที่ตลาดเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความร่วมมือแบบนี้ถ้าถูกออกแบบอย่างมีกลยุทธ์จะทำให้เราเติบโตได้ไกลกว่าที่คิดครับ ช่องทางการเรียนรู้ ช่องทางติดตาม ความรู้ใหม่ๆทางธุรกิจ การตลาด และเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ สามารถติดตามได้ที่สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย และห้องเรียนผู้ประกอบการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ